สวัสดีครับวันนี้เรามากิน
ปลาหมึก
ปลาหมึกย่าง นี่ลายอยู่ในหม้อนะ อย่างเป็นโต อืม อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆ หนวดอยู่ทางนี้ หนวดยังว่าได้อย่าง
มีเสียหรอก
หนวด
เอาอันนั้นมาพอ
โตอยู่ทางนี้
พอละ เอาผัก
ไปยัง ถาด ถาดทรายอันนี้ หั่นก้อยแก้วเลย อ่าโตมีแต่ต้นใหญ่ๆ ไอขึ้นทวนๆอยู่ อย่างหอมๆ หนวดย่างต่อกันนี่ หนวดนะ หนวดปลาหมึก
ยังไม่ได้โกนจ้าหนวดยังไม่ได้โกนจ้ายาวเฟ้ยเลย
หาหนวดเต็มที่ย่าง นี่ตัวหนวดใหญ่ๆ เอ้ย โตต่างหากหนวดต่างหากย่าง หลังจากที่ย่างเสร็จ เอามาหั่น น้ำจิ้มอยู่นี่ แดงจริงคืนอยู่
ชิมคำหนึ่งแล้วกินเบิ่งน้ำ
หั่นเป็นโต ชิมดู
กินคำใหญ่ๆโลด
งามแต่ปลาหมึกอ่ะ เออบางน้ำจิ้มก็คือสีแซ่บเลย
ครับครับ
แซ่บจังได
แห้งเด้อพ่อ มันแห้งเกิน
แซ่บแล้วเนาะ
เดี๋ยวเรียนเนี่ยมันคือเก่าครับ
<laughs> แซ่บคือเก่า ปลาหมึกมีแต่ต้นใหญ่ๆเอ้ยอันนี้หั่นแล้วล่ะ น้ำจิ้ม ข้างหน้าก็ย่างย่างอยู่ ย่างหนวดมันข้างหน้า อันนี้สิหั่น นี่หนวด หนวดสุกแล้ว หอมหอม หนวดปลาหมึก เหลืองอลามอยู่อย่างแบบ
ซุปซุปซุปซิมพี่น้องซิม
พอดีเลย กินย่างไปน้ำกินไปน้ำมันถึงสิแซ่บ
มาเด้อพี่น้องซิมซิม
อยู่ในเตาเลยเนี่ย เบิ่งแก้วเออตัว
สุกแล้วครับสุกแล้ว
เอาเข่าเป็นโต๊ะเลย
ครับ
มันหนวดหนึ่งเลย หนวดมาเป็นชิ้นหน่อยๆ บักใหญ่ๆแซ่บ
เจ้าแซ่บไปดีหนวดกระแซ่บ
หนวดที่สองอ่ะ
ครับครับ
มึงจะทากินกระโหแล้วว่าแซ่บ หนวดใหญ่ๆทางนี้ก็หั่นเรื่อยๆหั่นไปน้ำกินไปน้ำมันถึงจะแซ่บ หั่นแล้วนะ หั่นแล้วเราก็ชิมตัวบัดนี้ น้ำจิ้ม ไป มา ชิมมันนี่ ปลาหมึก
หมูซึ่งมันไม่อยู่
นี่ยังพ่อ
หมูซึ่งมันไม่อยู่ตัวนี้มียัง
หยุดหมดแล้ววันนั้นแม่หมุนแม่ก็ใช้อันนั้นหมุน
กรอบ
เป็น
เลยแบบโตมัน อันนี้ชิมเด้อว่ามันกินดี อืม ครับ อืม มันนี่บริมีแค่ปลาหมึกอย่างเดียว มีหนึ่งเห็ดปวกน้ำ มาใกล้แท้เลย ผ่านประเทศมาเห็ดปวก
ครับประเทศ
ธรรมดาบริกินเด้อ มีหนึ่งเห็ดปวก วันนี้มีแค่เนื้อปลาย่างปลาหมึกมีหนึ่งเห็ดปวกน้ำ วันนี้มีแค่ปวก มีเกี๊ยวด้วย อันนี้แค่เพิ่งทอดเด้อ มีจะได้กินแซ่บๆมันเนี่ย
ซอยหน่อยครับซอยหน่อย
มา
ซอยหน่อยซอยหน่อย
กิน กินได้บรรยากาศกินกลางฝนเลย ฝนกระตกปล่อยๆ มีทั้งหนวดมีทั้งโตมัน นั่งกินไปน้ำนั่งพิงไฟไปน้ำ นั่งอยู่ใกล้ๆเตาเลย ย่างแล้วขึ้นมาหั่นกินเลย ปลาหมึกโตใหญ่ๆกรอบๆน้ำจิ้มแซ่บๆเบิ่งจากสีสันน้ำจิ้มก็หูแล้ว เข้มข้นแห้ง แซ่บแห้ง ปลาหมึกเป็นถาด กินลงไป ปลาหมึกหาโต้เป็นถาดเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาหมึกอะ อย่างฮ้อนๆขึ้นมา เฮ้ยแซ่บ เอาเกี๊ยวจิ้มน้ำจิ้มปลาหมึก <laughs> กินได้ชูยาง น้ำจิ้มมันแซ่บกินกับอีหยังก็แซ่บ แต่น้ำจิ้มซีฟู้ดกินกับเกี๊ยวก็ยังได้
ของเขาแซ่บพี่ดี
มีน้ำจิ้มอย่างเดียวกินได้หลายอย่าง ประมาณว่ากินได้แค่เกี๊ยวได้นึ่งเฮ็ดเนี่ยก็กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดได้เนี่ย กินข้า <laughs> วยกขึ้นจาก นี่ โอ้ยแซ่บแซ่บลองบอกว่าน้ำจิ้มมันแซ่บกินกับหยังก็แซ่บ หลังจากที่ทำเสร็จนะครับกำลังจะกินมีเกี๊ยวมีข้าวมันไก่แล้วก็ปลาหมึกย่าง รอนึ่งเห็ดอยู่ กำลังจะกิน ขอกินข้าวก่อนนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ